ก็สำหรับวันนี้ เอ้ย ก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการยูทูบเกมเมอร์โอนะ วันนี้เราจะมาให้อาหารนกกันนะครับ
เอาให้ด้วย
เอา นี่ครับ นี่ครับ มองเห็นชัดๆนะ นั่นเลย นั่งโซ่เดี๋ยวจะกินนะ วัด
เดี๋ยวมันมีภาพผีอะไรขึ้นมาเนี่ย
ไหน
เอาออกดิ
แล้วก็ไปเกมครับ เฮ้ย กินเนื้อกูหน่อย เฮ้ย ไปไหน
โยนลูก โยนทีละอันนะ อย่าโยนหลายอัน โยนทีละอัน
ตายไม่ได้ มา
โอ๊ก โยนตรงนู้นเลยลูก
หมดแล้วฮะ
หมดยัง
แล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับที่รับชม ถ้าอย่าลืมนะ กด Subscribe ถ้าชอบ ถ้าชอบกด Subscribe ถ้าชอบมากกด Subscribe โอเคครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ